กล่าวกันว่าผู้ใดที่ได้มาขอพรแม่พิกุลวัดจอมเกตแล้วสิ่งใดที่ติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นการงานตำแหน่งหน้าที่หรือโชคลาภมักจะสมหวังกันแทบทั้งสิ้นบางท่านไม่มีโอกาสมาไหว้ขอพรท่านถึงที่แค่ขอพรท่านผ่านทางรูปถ่ายก็สำเร็จกันมานักต่อนักสำหรับวันนี้จะมานำเสนอวัตถุมงคลแม่พิกุลแห่งวัดจอมเกตชื่อรุ่นพรแม่พิกุลจัดสร้างปี 2562 เป็นพระพิมพ์ทรงขุนแผนขนาดองค์ไม่ใหญ่นักมวลสารที่นำมาผสมก็ถือว่าเป็นมวลสารอันทรงคุณค่าทั้งสิ้นเช่นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี 2497 พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกพระพุทโธน้อยและพระผงประจำวันของคุณแม่บุญเรือนเป็นจำนวนมากพระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินพระหลวงปู่ทวด5แชะของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์พระผงพรายสมุทรพ่อท่านเจิมวัดหอยรากพระกรุวัชนะสงครามพระผงพระพุทธสีหิงทั้งเนื้อผงและเนื้อไม้ปี 30 พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีพระผงของพระอาจารย์ลีวัดอโศการามพระศิวลีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพระสมเด็จและพระพุทธกวักผงน้ำมันวัดชนะสงครามพระลีลาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วพระสมเด็จหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนางกวักผงน้ำมันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพระกรุวัดสามปลื้มพระร่วงนั่งกุวัดราชบุรณะอยุธยาพระเนื้อว่านพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันและอื่นๆอีกมากมายทางด้านใต้ขององค์พระยังถูกสอดไส้ด้วยสายสิญจน์ของหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่สมัยท่านยังดำรงธาตุขันอยู่นะครับปลุกเสกทั้งหมด7วาระแต่ละวาระล้วนเข้มขลังและได้มีเหตุการณ์ประหลาดตลอดเวลาเสมือนแม่พิกุลท่านได้รับทราบและได้มาร่วมในการปลุกเสกด้วยทุกครั้งพระเครื่องที่ถูกจัดสร้างมีทั้งหมด7สีได้แก่ดำประกายเพชรเนื้อหาเป็นสีดำมันมีมวลสารอัดแน่นและจะมีประกายของเพชรหน้าทั่งเนื้อดำมหาว่านองค์พระจะเป็นสีดำแต่จะไม่มันวาวเพราะจะมีว่านมงคลมากมายบทละเอียดอัดแน่นทั้งองค์พระว่านส่วนใหญ่เป็นว่านกาฝากพุทธคุณหนักไปทางเมตตามหานิยมไปไหนคนรักใคร่เอ็นดูเหมาะกับผู้ที่ทำงานราชการหรือผู้ที่พบปะผู้คนจำนวนมากเนื้อพิกุลทองสีเนื้อพระจะออกสีเหลืองหม่นคล้ายพระที่มีความเก่าเกิดมาจากว่านเกสรดอกไม้มหามงคล108สำคัญมีดอกไม้บูชาครูของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสมัยท่านยังดำรงธาตุขันธ์ถูกผสมอยู่ในพระเนื้อนี้พระเนื้อพิกุลทองเหมาะสำหรับอาชีพคณาจารย์หรือผู้ที่มีบริวารมากก็จะให้เป็นที่นับหน้าถือตาและที่เคารพนับถือ เนื้อทองเพทายหรือเนื้อช็อกโกแลตเนื้อจะดูเป็นสีน้ำตาลเข้มเนื้อหาจัดมากเป็นเนื้อที่ใส่เทียนชัยร้อยพิธีมากที่สุดองค์พระมีส่วนผสมของแร่อัญมณีจำนวนมากลอยอยู่พุทธคุณของโซนนี้เด่นทางด้านโชคลาภเป็นอย่างมากเนื้อทองเพทายเป็นเนื้อที่สร้างน้อยที่สุดใน7เนื้อครับเนื้อเกสรทองเป็นเนื้อสีเหลืองจัดสีเหมือนฟักทองส่วนผสมมาจากเกสรดอกไม้ต่างๆผงปัทมังจากเกจิคณาจารย์เก่าใหม่มากมายแร่มหามงคลเพชรหน้าทั่งและพลอยประจำทุกราศีเป็นพระที่มีพุทธคุณทางด้านเมตตาแคล้วคลาดสูงมากสำหรับท่านที่ต้องการโชคลาภหรือต้องการการเสริมดวงและมีการเดินทางเป็นประจำครับราชาพญาว่านแดงสีแดงได้มาจากพืชว่านต่างๆเป็นว่านสบู่เลือดผสมกับมหาว่านอื่นๆและผงปัทมังของเกจิคณาจารย์นับร้อยเนื้อหาโดยรวมจึงทำให้พระดูดุดันเข้มขลังพระสีนี้เป็นสีที่ต้องการของชาวต่างชาติอย่างมากด้วยประสบการณ์ของผู้ที่นำไปบูชาต่างพูดถึงความเฮงและกิจการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเขียวมรกตเนื้อหาเป็นสีเขียวชัดเจนเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติของดอกไม้ต่างๆภายในเนื้อหาประกอบไปด้วยมวลสารพระเก่ามากกว่า80คณาจารย์แร่อัญมณีประจำราศีเกิดทุกราศีพุทธคุณเด่นมากๆสำหรับในเรื่องของการค้าขายผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวกับตัวเลขและการค้าขายไม่ควรพลาดนะครับพระทั้ง7สีจัดสร้างทั้งหมด 8,800 องค์ถือว่ามีจำนวนน้อยมากไม่ค่อยออกมาหมุนเวียนให้ได้เห็นท่านใดที่กำลังบูชาอยู่หรือมีประสบการณ์จากการบูชาพระรุ่นนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับเพื่อเป็นการร่วมกันเผยแพร่พุทธคุณของพระเครื่องและบารมีของแม่พิกุลกันครับ